พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพรประจำวันที่ 16 เมษายน 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 ได้กล่าวไว้ว่า เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากแต่จงมีใจกล้าเถิดเพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ในพระธรรม 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 12 กล่าวไว้ว่า แท้จริงทุกคนที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกข่มเหง ในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 8 ถึง 9 กล่าวไว้ว่า จงควบคุมตัวเอง จงระวังระวัยให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อโดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน คุณผู้ฟังที่รักคะ จงชื่นใจเถิด หากคุณนะคะ กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้ คุณไม่ใช่คนเดียวนะคะ ตามข้อเท็จจริง 100% ของผู้คนในโลกนี้จะประสบกับฤดูกาลแห่งความยากลำบากหรือความยุ่งยากอย่างใดอย่างหนึ่งในชีวิต ไม่ว่าคุณกำลังประสบมันอยู่เพิ่งพ้นออกมาหรือกำลังจะเข้าไป มันคือส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะไม่มีใครสนุกไปกับการเผชิญกับความยากลำบาก ลองนึกดูสิคะว่าคุณเคยพบกับใครที่สนุกไปกับการผจญกับความยากลำบากบ้างไหม คงไม่มีนะคะ ไม่มียาขนานใดที่เราจะกินเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เราเกิดปัญหา หรือความคิดบวกหรือการพูดปลุกใจตัวเองมากแค่ไหนที่จะต้องป้องกันไม่ให้เราต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ดังนั้นนะคะ ขณะที่เราอาจรู้สึกเหมือนเราเป็นเพียงคนเดียวที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอยู่นั้น มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะ เรานะคะสามารถรับกำลังใจจากสิ่งที่พระเยซูทรงสอน พระองค์ทรงตรัสบอกเราในยอห์นบทที่ 16 ข้อ 33 กล่าวไว้ว่า ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก พระองค์ทรงเข้าใจว่าเราต้องเผชิญหน้ากับอะไรบ้าง โลกที่เต็มไปด้วยความเลวทราม ความบาป ความเกลียดชัง และศัตรูทางจิตวิญญาณที่ต้องทำลายเรา แต่ยังน่ายินดีนะคะ ที่พระองค์ยังตรัสอีกด้วยว่า จงชื่นใจเถิด เพราะเราได้ชนะโลกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบสิ้นหวังในโลกที่สิ้นหวังใบนี้ เรายังสามารถใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เพราะรู้ว่าในท้ายที่สุดนั้นนะคะ เราจะได้รับชัยชนะ พระเยซูเสด็จลงมาในโลกเพื่อวัตถุประสงค์เดียว มนุษยชาติ พระองค์ลงมาเพื่อช่วยเรารอด และมอบชีวิตนิรันดร์แก่เรา หลายคนถูกสอนว่า ถ้าเรายอมรับพระเยซู และต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด แล้วปัญหาและเวลาแห่งความยากลำบากจะไม่เกิดขึ้นในชีวิตเราเลย ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ไม่เป็นความจริง อ่านแผนการนี้จะไม่ช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิตจริงที่คุณเผชิญอยู่นะคะ และไม่ช่วยกำจัดสิ่งที่กำลังทำให้คุณปวดหัวให้หายไป แต่เราหวังว่ามันจะช่วยให้คุณมีกำลังและความกล้าหาญที่ก้าวต่อไปอีกก้าว คุณไม่จำเป็นต้องเดิน 40 ก้าวในวันนี้ แค่ก้าวถัดไปอีก1ก้าว และพรุ่งนี้ก้าวต่อไปอีก1ก้าว เราจะพูดถึงสาเหตุบางอย่างนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังความเจ็บปวด และว่าเราจะสามารถหาหนทางที่จะจัดการกับเส้นทางน่ากลัวที่สิ่งเหล่านั้นมาทำได้อย่างไร หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเมื่อเราพูดคุยกันในหัวข้อนี้ คุณจะเข้าใจลึกซึ้งว่าพระเจ้าทรงรักคุณเพียงใด และพระองค์จะใช้ความเจ็บปวดของคุณ เพื่อพระประสงค์ของพระองค์ และพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงคุณจากข้างในค่ะ พระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับคุณ แม้ในขณะที่คุณกำลังประสบกับความเจ็บปวด และได้ผ่านความเจ็บปวดนั้น เราอยากให้กำลังใจคุณให้มุ่งมั่นต่อไปข้างหน้า เพื่อจะรู้ว่าแผนการของพระองค์นั้นคืออะไร คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นความรักความเมตตา ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอยู่เคียงข้างจับมือในยามที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ขอบคุณที่พระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งพวกเรา พระองค์เจ้าข้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ส่งเสริมกำลังให้เรามีใจกล้าหาญในยามที่เจอความยากลำบากและเตือนให้เรารู้เสมอว่าพระองค์ได้ทรงชนะโลกแล้วพระองค์ทรงทำให้พวกเราเป็นไทยไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป ขอพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ